ครับผมวันนี้แล้วก็มาอยู่กันที่นะครับวัดผาซ่อนแก้วนะครับผม แล้วก็ อะไรไม่รู้มานี่ก่อนแดดมันร้อน
ไปชมบรรยากาศ
ใช่มันไม่สวย
ชมบรรยากาศวัดผา อุ้ยเขามีชุดใหม่สุด
โหดนะเด้อ
ของป่า จะซื้ออีก
ค่อยไปซื้อ
ตอนนี้อยู่
ไปซื้อ
เด็กอยู่นะครับ
มา
ครับตอนนี้เราก็ผ่านจุดคัดกรองมาแล้วเนาะ
ใช่ครับผมตอนนี้เราจะพาไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ข้างบนนะครับผม การประดับประดาของ เจดีย์ตรงนี้นะครับที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับเป็น กระเบื้องโมเสกหลากสีนะครับที่ วิจิตรนะครับบรรจงนะครับผม
ที่
แต่ถ้าเรามาตอนบ่ายๆเนี่ยไม่แนะนำเพราะว่าแดดร้อนมากเลย
มาก
พื้นจะร้อนด้วย ครับผมมานี่มา
นี่บรรยากาศ ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้ว
ใช่ ใช่ครับอันตอนนี้10:55 น.นะครับผม แดดร้อนมาก เหมือนแกะเลยเพราะ
อืม อ๋อเขาเก็บมาใส่บ่ ลองไปอ่ะ นี่ครับบรรยากาศ ใกล้เที่ยง
มาไหมเตรียมพี่ทิว ครับผมตอนนี้เราก็จะพาไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่อยู่ชั้นหนึ่งนะครับผมซึ่งมหาเจดีย์นี้นะครับจะมีประมาณอยู่1 2 3 4ประมาณ5ชั้น ครับผมไปเลยกันเลยครับผม ช่วงนี้ก็แดดร้อนนิดนึงนะครับผมอาจจะ มาเที่ยวประมาณมาสักการะตั้งแต่ประมาณ
ช่วงเช้าๆเนาะ
6:30เป็นต้นไปครับอันนี้น่าจะเหมาะกว่า
แล้วก็ช่วงเย็นเนาะ
ใช่ครับผม แล้วเราก็สามารถ ถ่ายรูปจากชั้น3นะครับที่สามารถเห็นองค์พระพุทธเจ้า5พระองค์ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปยืนตากแดดอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมเป็นวิธีที่ฉลาด
สวยมากเป็นไงพระจักรพรรดิ
ครับ
ถามโทรหาอยู่เมื่อกี้นี่
ทำไมดู แล้วก็มาที่ชั้นหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะครับไหว้พระมหาจักรพรรดินะครับแล้วก็ไหว้พระแก้วมรกตเนาะอยู่ข้างหน้าองค์จำลองนะครับผมแล้วก็พามาชมบรรยากาศภายในนะครับขององค์มหาเจดีย์นะครับผมชั้นหนึ่งนะครับเป็นการสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็จะมีการบูชาดอกไม้ชำระหนี้สงฆ์นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับผมในการร่วมทำบุญเปิดโลกนะครับผม ไปเราไปข้างในกันครับ
วันนี้ทำอะไรนี่
ครับตรงนี้นะครับก็เป็นสักการะบูชานะครับพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็เป็นองค์พระพุทธเจ้าจำลองนะครับ5พระองค์นะครับเป็นทองคำนะครับ
เป็นทองคำเลยใช่ไหมครับ อันนี้1,900
นี่ป้ามาทางนี้ดิป้า
อันนี้เป็นบรรยากาศภายในนะครับ
ครับข้างหลังของเรานะครับก็จะเป็น พระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับมีองค์แรกนะครับชื่อกุกุสันโธที่2โกนาคมโน องค์ที่3กัสสโปครับองค์ที่4โคตโมองค์ที่5และพระศรีอริยเมตไตรโยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ในยุคสมัยของพระโคตโมนะครับยุคที่4นะครับอนาคตข้างหน้านะครับอีก 2,500 ปีนะครับเราจะอยู่ในยุคพระศรีอริยเมตไตรโยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเราก็มาถึงครึ่งพุทธกาลของพระพุทธเจ้า4องค์ที่4แล้วนะครับคือองค์พระโคตโมนะครับผม แล้วเราจะพาไปชมบรรยากาศอยู่ข้างใน
ชั้นที่สอง
มหาเจดีย์ครับผมชั้นที่2ครับผมไปครับ
มันมีซ้ำต่อไปอีก
ครับผมเราตอนนี้นะครับเราก็มาที่ชั้น2นะครับของ มหาเจดีย์นะครับผมก็จะมีพระศิวลีเลยนะครับผมอันดับแรกเลยครับผมแล้วก็มี สิ่งสักการะบูชานะครับเป็นเทพเจ้าต่างๆนะครับที่อยู่ ที่เป็นที่สักการะบูชานะครับของเหล่าพุทธศาสนิกชนที่มาณที่แห่งนี้ครับผมเรียกได้ว่ามาที่เดียวแต่ว่าได้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์อยู่นะครับผม
อันนี้คืออะไรนี่ อันนี้คืออะไรนี่ พี่ก๊อฟคืออะไร
อันนี้คือจำลองการเป็นเปรต
ยังไง
ใช่นี่เป็นหัวหิวลองส่องดู
อ๋อ เออ
ประมาทจะไม่มีหัว
ไหน
ประมาทจะไม่มี
อุ้ย อุ้ย ไม่มีเลยบ่ ไปเดี๋ยวพาไปชมชั้น3นะครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ชั้น3นะครับขององค์มหาเจดีย์นะครับผมเราก็ เป็นจุดแนะนำนะครับในการถ่ายรูปนะครับผมว่าเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ครับแสงแดดก็จะพอดีครับแล้วก็เราจะสามารถข้างหลังนะครับ เรามาสามารถถ่ายรูปนะครับ ให้เห็นองค์พระพุทธเจ้า5พระองค์ได้นะครับผม
แล้วก็ลมเย็นเลยเนาะ ลมเย็น
ตัวอย่างนะครับ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกับพ็อปก่อนนะครับผมเรามีพ็อปนะครับในการถ่ายรูปนะครับเพราะว่าเราเป็นคนอีสานนะครับผมแล้วก็สื่อสารถึงวัฒนธรรมที่เรามีอยู่นะครับผมในตอนนี้นะครับผมตอนนี้ก็ร้อน
ร้อนมาก
ร้อนมากนะครับผม
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ
น้องแก้วส่งเบอร์ของรอให้พี่หน่อย
เบอร์อะไรนะครับ
พี่คนขับรถหน่อย
อ๋อได้ครับได้ครับ
เพราะว่าพี่จะพาเขากินข้าวก่อน
ได้ครับได้ครับ พี่บุเดี๋ยวผมส่งให้
ดูแลเขาก่อน
ได้ครับ
ให้เขาออกมารับเราตรงนี้หรือว่ายังไง
ก็ อันนั้นจะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารนะมาพี่เก่งอ๋อร้านเซเว่นนะมีเซเว่น
ตรงขึ้นไปเราต้องขึ้นไปเส้นไหน
นี่ไปเส้นนี้แหละครับนี่ครับตรงขึ้นไปเลย
แล้วเราจะไปร้านกาแฟกันไหมหรือยังไง
ที่เข้าไปอยู่
ไปอยู่นะคือที่เสร็จปุ๊บก็ไปร้านกาแฟ
งั้นก็ให้เรารอที่ร้านอาหารแถวนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยให้เขาขึ้นกลับมารับเรา
เดี๋ยวพี่ก็อยู่ที่คนขับรถแหละมีอะไรโทรบอกเพราะพี่ต้องไปดูแลเขา
งั้นเดี๋ยวพี่โทรเดี๋ยวผมส่งเบอร์พี่เก่งโอเคครับไปชมบรรยากาศรอบๆ เหมือนอุโมงค์เลยนะวันนี้นี่ว่า อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ 11:23 ร้านกาแฟ นี่เป็นการรอบๆนะครับ อันนั้นบริเวณนั้นจะเป็นทุ่งกังหันลมนะครับที่เราไปมาเมื่อสักครู่นี้ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆ ในที่จอดรถ ตอนนี้เราจะไปทานข้าวนะครับทานข้าวจะเดินทางต่อแล้วก็ไปชมบรรยากาศข้างล่างครับ
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับเราก็จะไปรับทานอาหารเที่ยงกันนะครับ ตอนนี้ 11:40 น. แล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าอะไรนะครับผมมันหอมยั่วยวนจิตใจมากเลยนะครับผม
หอมน่าเสียเงินเป็นแสน
หิวมากเลยตอนนี้
เดี๋ยวพาไปซื้ออยู่
โอเคเดี๋ยวเราโอนก็ได้ครับผม
เดี๋ยวพาไปซื้ออยู่ นี่ราคาของฝาก แต่ว่า
เราจะซื้อของฝากกันนี่เลยไหม
ไม่เดี๋ยวเขาจะมาไปแวะซื้ออยู่
สวย
เออ
สวยตัวนั้นสวย
คนละตัวไหมล่ะ แต่ว่าผมใส่ได้ไหมนะ
ถามเบอร์ดิ
แรงมากเลยนะมีไซส์ในวัดไหม นี่ไงก็สวยเห็นไหม ทานอาหารก่อนนะครับ